ด่าน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ห้องท้องฟ้า ความยากในการเอาตัวรอดระดับหนึ่ง ปลอดภัย มั่นคง จำนวน Entity ต่ำสุด ด่าน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เป็นด่านที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ของ Backrooms ซึ่งด่าน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เป็นด่านที่ดึงดูดใจ และทำให้รู้สึกสบายและโล่งใจ คำอธิบาย ด่าน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เป็นด่านที่ดูเหมือนจะไม่ซ้ำกับของใคร ด่านนี้จะเต็มไปด้วยโต๊ะและเก้าอี้ที่ทำมาจากไม้ พลาสติก เหล็ก และหินอ่อน พื้นและผนังจะทำมาจากคอนกรีตที่ทาสีฟ้าและมีรูปก้อนเมฆ ไฟในด่านนี้จะเป็นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เหมือนกับด่านศูนย์ แต่ไฟในด่านนี้จะจัดวางแบบเรียงๆกัน และจัดวางแบบมีระเบียบ ไฟในด่านนี้จะไม่กระพริบและไม่เคยดับเลยสักครั้ง จึงทำให้ด่านนี้มีความปลอดภัย อาณานิคมและชุมชน ไม่มีอาณานิคมหรือชุมชนในด่านนี้ Entity ด่านนี้จะมีแค่ Entity ชนิดเดียวคือ Faceling ซึ่งมีทั้ง Faceling ที่เป็นเด็กและผู้ใหญ่ ทางเข้า หาประตูที่มีรูปวงกลมจะเข้ามาด่าน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ซึ่งประตูนี้สามารถเจอได้เกือบทุกด่าน ทางออก โนคลิปที่พื้นจะมาด่าน สิบ หาตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติในด่านนี้ เมื่อกดปุ่มในตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ คุณจะถูกส่งมายังด่าน หกจุดหนึ่ง